เมื่อโคโรนาระบาดนะครับผมวันนี้นะครับเราช่องของเราก็จะมาทำความรู้สึกเมื่อถูกกักตัว สิบสี่ วันนะครับ โดยการ duel กับคู่หูของตัวเองยังไงล่ะ ไปกันเลยก่อนอื่นนะครับผม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับผมไม่ได้ขายของใดทั้งสิ้น เรามาดูนะครับผมอ่ะ หยิบการ์ดขึ้นมาห้าใบก่อนเลยนะครับผม หนุ่มเสื้อยีนปะทะหนุ่มฮูดนะครับผมโอ้ย เจลแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับผมเรามาดูว่าการปะทะครั้งนี้เขาจะใช้ deck อะไรกัน หยิบขึ้นมาห้าใบเหมือนกัน เธอจะเริ่มก่อน set monster หนึ่งใบเซตเวทกับดักอีกหนึ่งใบจบเธอแล้วล่ะ เธอของฉันงั้นเหรอ ดำ เพื่อจ่าย life point หนึ่งพันอัญเชิญเป็นพิเศษ Black Magician ลงมาบนสนามของตนเองยังไงล่ะอัญเชิญหลังจากนั้น ใช้ เวทมนต์นะครับ Black Chaos ก็เป็นเวทมนต์พิธีกรรมนะครับรวบรวมดาวให้ได้แล้วก็เชิญแบบพิเศษ Black Magic of Black Chaos นะครับผม โจมตีโอ้โหโจมตีได้ในขณะที่เพิ่งเซตการ์ดกับดักโหดเกินไปแล้วนะครับเขาใช้การ์ดกับดักโดยการเรียก Black Magician Girl นะครับผมลงมาบนสนามเมื่อมีเผ่าจอมเวทโจมตีก็อัญเชิญ monster ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่า สองพัน ลงมานะครับผม ต่อมานะครับผม turn ของผมผมไม่โกงนะครับผมก็ reverse monster นะครับ ของเราสองใบนะครับผมเลือกหนึ่งใบนะครับไปวางไว้ใต้สุดของ deck เราและอีกหนึ่งใบนำขึ้นมือเราเอาขาขวาขึ้นมือ อย่าบอกนะว่าเรารวบรวมเอ็กโซเดียครบแล้ว ชนะใสๆนะ